สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากิน ตำสะไบนางเด้อจ้า
ครับ มื้อวานนี้บ่ได้มาครับ ต้องขอโทษขออภัย มื้อวานนี้น้องวุ้นไปไสครับ คือบ่มารายงานตัวนำพี่นำน้องเรา
ก็คือ เป็นวันเปิดเทอมเด้อจ้า ก็ มา บ่แม่นโรงเรียน เลิกช้า ช้า
โอ้ มื้อวานนี้เพิ่นพากันเลิกโรงเรียนค่ำครับ พ่อดำท่าเพิ่นก็เลย เอ้า มื้ออื่นจั่งเฮ็ดว่ามื้อนี้เลยบ่ได้เฮ็ดครับ มื้อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยนำ มื้อนี้ได้เป็นซอยตำสะไบนางครับ หรือว่าสามสิบกีบครับนี่ ขาวๆโอซัวตำใส่บักพริกแตกแหน่บ่แตกแหน่ครับ อันแต่ละมื้อเพิ่นว่าพ่อดำตำเผ็ดเพิ่นว่า มื้อนี้นั่นน้องวุ้นตำบักพริกเองครับมื้อนี้ เผ็ดบ่เผ็ดก็แล้วแต่แม่นบ่น้องวาย
จ้ะ
ใส่แซ่บๆนำกันครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้ง
ฝั่งไทยหรือฝั่งลาว
ฝั่งลาว และต่างประเทศ
และพี่น้องบ้านเฮา <laughs> ให้มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ แบบสนิทสดก็มีบวงคันเดียวครับนี่เบิ่งพ่อดำซีมมันก่อนเด้อ ปาด อื้อ
น้ำลายแตกแล้ว
ทำปลาแดกนัวๆคือเก่าครับ มีทั้งแคบหมู มีทั้งผักกระเฉดงามๆเบิ่ง
ผักกระเฉด
ผักกระเฉด
ผักกระเฉดหรือว่าผักกระถินบ่เพิ่นว่า
ผักกระเฉด
บรรยากาศมื้อนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
<coughs>
ขอเลิกเร็วแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ อืม ผักกระเฉดยอดใหญ่ๆงามๆมื้อนี้น้องวุ้นสิกินให้เบิ่ง แกมสบายนางครับ มาพี่น้องมา เว้าหลายใหญ่ห่าง แซ่บๆ
อืม มื้อนี้ให้จักโล
ฮัลโหล
พันโล พ่อดำเด้
พันคือกัน อืม ครับหมู ทอดแล้วใหม่ๆยังบ่ทันหายครับตัวนี้ เอามากินเบิ่งก่อน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บอยู่นะ
เพราะว่าบ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ
ไม่อะ
อืม
พี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็ อย่าลืมกดไลก์หรือกดแชร์เด้อจ้า หรือว่า สำคัญที่สุดที่สุดก็คือคอมเมนต์เด้อจ้า
ครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาคอมเมนต์ น้องวุ้นน้องวายครับเป็นผู้ตอบ บ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube ครับ ขอบคุณหลายๆ อื้อหือ ผักกระเฉดหรือผักกระถิน คือกันคัก อื้อหือ คนจ่อยยังโขโขบแบบนี้ <laughs> สงสัยมื้อวานบ่ได้กินสงสัยหิวครับ
กินข้าวเบิดหลายปั้นอยู่จ้ะ
อืม เอ้า กินเผื่อมื้อวานนำ <laughs> อืม พ่อดำซอยมีตอนใหญ่ๆเด้อครับ มันจั่งแล้วเร็ว
ใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอ
<laughs> อืม มะเขือพูนอ่อน
อืม
อืม แกมผักครับ พี่น้องว่าเสื้อขาวกินผักด้วยได้อมื้อนี้เพิ่นสิว่า
อืม นู่นเสื้อแดงจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ
อืม อย่างขี้ลายกินผักมักถั่วก็ยังดี
บ่กล้าชั่งน้ำหนักเลยจ้ะ
อืม เป็นหยัง
ย้านจ้ะ
ย้านหยังน้องวุ้น
ย้านอ้วนกว่า ย้านอ้วนกว่าที่คิดจ้ะ
เบิ่งครับ <laughs> น้องวุ้นตำบักพริก <laughs>
บ่ว่ากันจ้ะ
บ่ว่ากันเนาะ ยอดใหญ่ๆกินกับป่นหรือว่าผัด ผัดไทยอั่นแคบหมูพ่อดำก็ได้ครับ
แคบหมูนี่แม่นบ่
แม่น มันจะเป็นผัดผักกระเฉดหมูกรอบ
มันบ่แม่นแคบหมูเหรอ
อืม
น้องวุ้นว่าแคบหมูกับหมูกรอบก็น่าสิคือกันนะพี่น้อง
บ่คือจ้ะ
มันก็แค่หั่นตอนน้อยกว่านะ
อืม กินเพื่อมื้อวาน มื้อวานบ่ได้กิน <laughs> บางหม้องบางบ่อนเพิ่นก็เริ่มเปิดโรงเรียนหลายแล้วเนาะ
แคบหมูแซ่บเนาะ
เปิดประเทศนำ ครับบ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บจ้ะ
คันพี่น้องอยากซื้อกินเดะเฮ็ดแนวใด
แอด LINE หรือว่า
ทักเพจ แต่คันพี่น้องทักบ่เป็นก็โทรมาเลยเด้อจ้า
ติดเนื้อจักหน่อยครับ ทอดพองๆ
พี่น้องว่าเบิ่งจบเดี๋ยวไปสั่ง <laughs> กะให้เป็นตามที่น้องวุ้นเว้าแหน่เด้อจ้ะ บ่อยากสิตั๋วหลาย มันบาป <laughs>
อืม แซ่บๆสามคน ครบทีมมื้อนี้ บรรยากาศเขาเขากำลังกลมงามเลยครับ จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวพี่น้องอยากเบิ่งอยู่บ่ครับน้องวุ่นสิมาเกี่ยวข้าว <laughs>
น้องวุ่นเกี่ยวบ่เป็นดอกจ้ะ
สิให้เกี่ยวแนวใดเหรอ ถ้าบ่เกี่ยวมือตัวเองก่อนน่ะ
จัดหนักจัดเต็มนี่สองกิโลครับมื้อนี้ ขนาดโทษแล้วยังบักหลายเนาะ ลองนำจักหน่อย
น้ำเป็นตานัวเนาะ
ชิมเบิ่งติ บอกกันบ่ได้หรอกครับนี่
บอกแล้วว่าบ่เผ็ดจ้ะ เพราะว่าน้องวุ้น <laughs> บ่ได้ตำบักพริกแหลก
อื้อหือ นัวคัก กรอบคักบ่
กรอบจ้ะ
เอาอีกบ่ อีกหน่อยเนาะ
จ้ะ
อืม คนจอยมากครับแคบหมู คนอ้วนเด้ยันยันอ้วนบ่ <laughs> อ่า แซ่บๆครับ จักหน่อยเพิ่นสิว่าบ่เอิ้น <laughs> เอา ดึงเฮาบาด สอนสองสอนสามเฮ็ดคำยังไงก็น่า เห็นได้มันสิบ่หลุดมือ
เฮ้ย
<laughs> เฮ็ดแล้วมันสิบ่หลุด <laughs> แซ่บอยู่ อืมหอมใหม่กรอบ
นัว
นัว
เค็ม
เอา
<laughs> บ่เกี่ยวจ้ะบ่เกี่ยวจ้ะ
มาสร้างว่าแท้เพิ่นก็บ่ซื้อแล้วก็ว่าเค็มเนาะนัวโลดแหละ
ต้องซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ถ้าว่าเค็มก็ค่อยบอกกัน <laughs>
อืม กรอบทะลุจอเลยแหละครับเนี่ย อืม
อืม
อืม สั่งได้ทางเพจครับ เพจจวดจาดตำบักหุ่งใส่กันโลด โอ้ยว่าแม่นน้ำต้มบ่แม่นเนาะน้ำนัวนี่ <laughs> ให้น้องวุ่นน้องวายซดลองเบิ่งเด้เพิ่นว่าสิแซ่บบ่
แต่ตอนนี้น่ะแซ่บแรงจ้ะ
ลอง
ซดดู๋แท้
ซดอีกก่อน
คือสิมักหลายเนาะ น้องวุ้นตำเดะนี่
หึ
ตำบักพริกแหม
กินผักอันนี้แล้วมันแค้น <laughs> เลยต้องซดน้ำ <laughs> อืมแซ่บๆเผื่อก่อนครับ
คนจ่อยคือบ่เว้าบ่ปากแท้
จักจั่งว่า <laughs> คือบ่ปากบ่จริงนะครับ
แซ่บแรงจ้ะ
บ่รู้แซ่บแรงอื้อจัดซองครับ <coughs> ผมกำลังสิตกดิน เอ้า
บ่เป็นหยังจ้ะ ส่องให้น้องวุ้นขาวขึ้นแหน่จักหน่อยก็ได้ <laughs>
บ่ขาวเอ้พากันเหลืองแล้ว
เหลื่อมจ้า
<laughs> เหลืองว่าแม่นข้าวพู้นล่ะครับ เอ้าอืมเอาซอยกันมันสิเบิดล่ะอืมน้องวุ่นตำบักพริกแซ่บครับมื้อนี้ <laughs>
ตำได้ใจแรง
ไหนเอาหมดยังอยู่โอ้ตอนสองตอน
น้องวุ้นว่าน้องวุ้นตำน้อยเดียวแหล้วนะ
ตำบักพริกนะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งเหือเบิ่งเหือหูดัง <laughs> อืมสิตกก็บ่ตกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีพี่น้องเหลื่อมตานำเอ้าขอโทษขออภัยครับมื้อนี้ <laughs> เนี่ย เล็มไปเล็มมาก็เบิดได้พี่น้องเอ้ย
เบิดหรือว่าอิ่มกันแน่
อืม
แคบหมูตกน้ำมันสิเป็นแนวใดบัดนี้
กรอบคือเก่าแล้วของแท้เนาะ
หนูมันอิ่ม
อืม
แซ่บกว่า บ่มีไผแซ่บกว่าร้านนี้ บอกไว้ก่อน
ถึงสิสาก็อย่ามัน <laughs> อยากสาแหน่จักหน่อยครับ
หนูมันอิ่มแล้ว ขายของเลยจ้ะ
ใช่ไหมแม่นกคือเอากระเทียมโทนให้อยู่อืม
ตึง อิหยังนี่
กระเทียมโทนจ้ะ
จักแล้ว บ่
<coughs> กระเทียมโทนปุกน้อยหรือปุกใหญ่นี่น่ะ
ปลุกหน่อยจ้ะ
ปุกน้อย โปรโมชันส่ำกระปุกเด้อจ้า ร้อยแปดสิบบาท แต่กระปุกเดียวบ่มีเด้อจ้า
กระปุกเดียวบ่ขายเพิ่นบ่ขายกระปุกใหญ่เนาะกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกร้อยห้าสิบบาทครับโปรโมชั่นพิเศษถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับแคป
ร้อยแปดสิบหรือเปล่าพ่อดำ
บ่ครับลดเลยร้อยห้าสิบ
โอเค
โอ้ย <laughs> แคบหมูก็ถุงละร้อยห้าสิบคือเก่าครับแต่ถ้าถ้าเกิดว่าสี่ถุงก็สี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าพี่น้องออนไลน์ก็สิได้เสียแต่ค่ารถ
<laughs>
อิ่มบ่
อิ่มจ้ะ
โอ้ยพ่อดำก็อิ่มคือกันเอ้าก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเอาให้น้องวุ้นขอบคุณแทนจ้ามื้อนี้เอ้ามื้อวานนี้บ่ได้มาเลย
ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลก์กดแชร์หรือมาชมหรือว่าหรือว่ามากดติดตามเด้อจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดเพิ่งเข้ามาชมก็ ก็
ก็
ฝากกดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า
ก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้
เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้เพจน้องวายน้องวุ้นเป็นหยังครับ
ปิดกั้นจ้ะ
โดนเต็มๆครับช่วงนี้ <laughs> พี่น้องหาบ่เห็นก็ค้นหาได้เด้อครับเด้อฮักนก ชาแนล บ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook ก็ฮักนก ชาแนล เพจจริงหรือว่าที่เป็นทาง YouTube ก็ฮักนก ชาแนล ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยบางคนว่าโอ้ยสองสาวเป็นหยังน้อคือบ่ได้พากันมาลงคลิปลงอันนี้ว่านี่เลิกค่ำครับช่วงนี้ก็อาจสิได้ลงค่ำแหน่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเอาครับบ่หกโมงก็หกโมงครึ่งไปพู้นแหละเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็แซ่บๆนัวๆนำกันครับตำสะไบนางหรือว่าสามสิบกีบแซ่บครับอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ